สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้ตาชัย แหนมซี่โครงหมูตาชัยซื้อมาจากแมคโครนะเนี่ย ตาชัยมาเทออกแล้วก็บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้มาทอดแหนมซี่โครงหมู กินกันพี่น้อง นี่ใส่กระมัง ตาชัยใส่แป้งคลุกเลยนะเพื่อไม่ให้มันติด แป้งมักเอ้ยแป้งข้าวเจ้าพี่น้อง นี่แป้งทอดกรอบนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันติดแค่นั้นเอง ใส่น้ำมันไปเลยกระทะร้อนแล้ว กิน แหนมซี่โครงหมูกันพี่น้องวันนี้ กับข้าวง่ายๆกับตาชัย วันนี้ทำอย่างเดียวพี่น้อง ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งทอดกรอบไปแล้วคลุกเลยพี่น้อง เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ ทีเดียวหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดู เยอะอยู่จานใหญ่อยู่ เวลาทอดมันก็ฟูขึ้นไง อ่ะน้ำมันร้อนแล้วใส่ไปเลย แต่ใช้เก็บของเก่ากินพี่น้องผัดหัวหมูยังอยู่ น้ำมันน้อยไปหน่อยเติมน้ำมันลงไป มีพริกแห้งแล้วก็เทียมตะไคร้ทุบๆพอจะแตกไว้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวให้แหนมสุกก่อนพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัย ทอดแหนมกินกับข้าวเหนียว โอ้ย หอมเชียวพี่น้องเอ้ย หอมเหลืองเลย หอมมาก ทอดไฟกลางๆพี่น้องไฟอ่อนกลางๆอ่ะ ทอดแรงเดี๋ยวมันไม่สุกมันไหม้ข้างนอกไหม้ โอ้โห หอมเชียว กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ กระเทียม กระชายบุบๆพอแตกนะแล้วก็พริกขี้หนูแห้งใส่ไปเลย หอมเลยพี่น้องเลย กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้พี่น้องกับแก้มอีกแล้ว กับแก้มเบียร์อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทอดให้กระเทียมเหลืองพริกขี้หนูเหลืองก็พอดีเลย แหนมสุกพอดีพี่น้องเลย เร่งไฟเลย โอ้ย เหลืองหอมเลยพี่น้องเลยขอบอกเลย หอมเลย ดูนี่ มันจะใช้ตักพักไปก่อนพี่น้อง กระเทียมหอมดีเลย จะใช้เร่งไฟแล้วนะเพื่อไล่น้ำมันพี่น้อง ตักพักไว้ ให้มัน น้องแล้วกับแก้มอย่างดีเลย เรื่องกับแก้มไว้ใจตาชัยมีหนวดไม่มีพลาด ปิดไฟ มาเดี๋ยวมาดูที่จานพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แหนมซี่โครงหมูอ่อนทอด นี่ กินกับผักขิงแล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวไทยก็มีผักอย่างอื่นอีกแตงฟงแตงฟายอีกเนี่ย เดี๋ยวหอมอร่อยพี่น้องกับแกล้มอย่างดีเลย แหนมซี่โครงหมูอ่อนทอดกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานมื้อนี้ตาชัยจัดไป เดี๋ยวต้องมีฟองไม่มีฟองแบบสักขวดสองขวดพี่น้อง กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตาชัยกันเยอะๆพี่น้อง วันนี้กับแกล้มอย่างดีเลย แหนมซี่โครงหมูอ่อนทอดกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ทอดพริกทอดกระเทียมใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย แหนมกำลังเปรี้ยวกำลังอร่อยเลย ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยขอบพระคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง